กระทรวงการคลังระงับสิทธิโครงการเราชนะเพิ่มเติม หลังพบเข้าข่ายฝ่าฝืนหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการ หากท่านไม่อยากพลาดข่าวสารสำคัญต่างๆ โปรดกดติดตามช่อง เอ็น อาร์ News ยิ่งฟังยิ่งรู้ยิ่งดูยิ่งได้ ขอบคุณมากค่ะ นางสาวกุลยาตันติเตมิตร ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยความคืบหน้าของโครงการเราชนะว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ ทางกระทรวงการคลังได้ตรวจพบธุรกรรมที่เข้าข่ายฝ่าฝืนหลักเกณฑ์และก็เงื่อนไขของโครงการ จึงได้ทำการระงับสิทธิชั่วคราวในการเข้าร่วมโครงการของผู้ประกอบการจำนวน เจ็ด รายค่ะ เพิ่มเติมจากที่มีการระงับไปแล้วนะคะจำนวน สองพันเก้าร้อยห้า ราย เนื่องจากว่าตรวจพบธุรกรรมที่เข้าข่ายความผิดปกติ หรือว่าเข้าข่ายผิดหลักเกณฑ์แล้วก็ผิดเงื่อนไขของโครงการเราชนะนะคะ เช่น การรับแลกวงเงินสิทธิ์เป็นเงินสดเป็นต้นค่ะ ดังนั้นนะคะ ทางกระทรวงการคลังจึงขอประชาสัมพันธ์ และขอความร่วมมือประชาชน ในการแจ้งเบาะแสของผู้ประกอบการที่มีพฤติกรรมในลักษณะดังกล่าวทางกระทรวงการคลังจะเข้มงวดในการติดตามตรวจสอบประชาชน และผู้ประกอบการที่กระทำการเข้าข่ายผิดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการอย่างใกล้ชิด โดยจะร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กรมการค้าภายใน กระทรวงพาณิชย์ เป็นต้นนะคะ สำหรับในการตรวจสอบข้อเท็จจริง และก็ขยายผลการสืบสวนสอบสวน เพื่อที่จะดำเนินคดีต่อไปนะคะ ดังนั้นนะคะ ก็จึงขอความร่วมมือจากประชาชนและก็ผู้ประกอบการที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ให้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไขของแต่ละโครงการอย่างเคร่งครัด เพื่อไม่ให้เสียสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการ หรือว่ามาตรการอื่นๆของรัฐบาลที่จะมีขึ้นในอนาคตนะคะ แล้วก็จะได้ไม่ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยค่ะสำหรับผู้ประกอบการที่ถูกระงับสิทธิ์ชั่วคราว การเข้าร่วมโครงการในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน เจ็ด รายนี้ ขอให้ชี้แจงข้อเท็จจริงมายังสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง โครงการเราชนะ ภายในวันที่ สี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามข้อความแนะนำที่ปรากฏขึ้นในแอปพลิเคชันถุงเงิน ซึ่งหากพ้นระยะเวลาดังกล่าวแล้ว ทางกระทรวงการคลังก็จะดำเนินการตามหลักเกณฑ์ ว่าด้วยการพิจารณาตรวจสอบข้อเท็จจริง และเรื่องร้องเรียนสำหรับโครงการเราชนะต่อไป สำหรับความคืบหน้าของโครงการเราชนะ ณ วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีรายละเอียดดังนี้ค่ะ หนึ่ง กลุ่มประชาชนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจน จำนวน สิบสามจุดเจ็ด ล้านคน แล้วก็ได้มีการเริ่มจ่ายตั้งแต่วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา ก็ประมาณ สี่ เดือนนะคะ จำนวนเงินจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นสามามพันเก้าร้อยหกสิบห้า ล้านบาทค่ะ สอง ประชาชนกลุ่มที่อยู่ในระบบฐานข้อมูลของแอปพลิเคชันเป๋าตังในโครงการเราเที่ยวด้วยกันแล้วก็โครงการคนละครึ่งนะคะและกลุ่มประชาชนทั่วไปที่ลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เราชนะ ดอท คอม ที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติเบื้องต้นแล้วก็ยืนยันการใช้สิทธิ์เข้าร่วมโครงการเราชนะแล้วนะคะจำนวน สิบหกจุดแปด ล้านคน และเริ่มใช้จ่ายตั้งแต่วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา จำนวนเงินก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยสิบห้า ล้านบาทค่ะ สาม นะคะ เป็นกลุ่มสุดท้ายแล้วนะคะ เป็นประชาชนกลุ่มที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ ที่ผ่านการคัดกรองคุณสมบัติแล้วจำนวน สองจุดสี่ ล้านคน มีการใช้จ่ายตั้งแต่วันที่ ห้า มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมา จำนวนเงินก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ด ล้านบาทนะคะ ทำให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะรวมทั้งสิ้นนะคะจำนวน สามสิบสองจุดเก้า ล้านคนค่ะ ก็คิดเป็นมูลค่าการใช้จ่ายหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจไทยแล้วนะคะ ก็ประมาณ สองแสนห้าพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาทค่ะนอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการเราชนะที่ใช้จ่ายจนครบวงเงินสิทธิ์เต็มจำนวนเดิมจำนวน เจ็ดพัน บาทแล้วนะคะจำนวน ยี่สิบห้าจุดหก ล้านคน ซึ่งก็เป็นการใช้จ่ายผ่านผู้ประกอบการร้านธงฟ้าราคาประหยัด พัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นนะคะ ที่มีแอปพลิเคชันถุงเงิน ร้านค้าคนละครึ่งที่ตกลงยินยอมเข้าร่วมโครงการเราชนะ รวมถึงผู้ประกอบการร้านค้าแล้วก็ผู้ที่ให้บริการที่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะ รวมทั้งสิ้นนะคะ มากกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านกิจการเลยล่ะค่ะ สำหรับประชาชนท่านใดที่มีข้อสงสัย หรือต้องการข้อมูลรายละเอียดอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถติดต่อไปได้ที่ สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง โทรศัพท์ ศูนย์สอง สองเจ็ดสาม เก้าศูนย์สองศูนย์ ต่อ สามห้าสามสาม สามห้าหกหก สามห้าเจ็ดเก้า และ สามห้าเก้าห้า เฉพาะวันและเวลาราชการค่ะ หรือติดต่อไปที่ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน Call Center โทร ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ สำหรับข่าวอัปเดตในคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ